พารวยสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้อง เลขลับล่างอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568เนาะพี่น้องเนาะ ก็เสียงหนังปอกแป๊กแป๊กมายังน้องฝนตก อยู่บ้านก็ตก มาหอดสว่างก็ยังตกอีก มันก็จะตกไปหอดวันที่ 13หมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่ศูนย์ฟอกไตว่าไง เนาะพี่น้องเนาะ ไปอยู่ไสก็ตกพี่น้องอยู่บ้านก็ตกเพราะมันตกทั่วเนาะ อยู่บ้านก็ตกอยู่มาหอดสว่างก็ตก มาเบิ่ง ย้อนหลังกันจักสองงวดเนาะพี่น้อง มาเบิ่งย้อนหลังกันพี่น้องบ่เข้าพี่น้อง16มิถุนายนนี่ก็ ให้ล่างกันไปขึ้นบนผลเลขออก92เนาะพี่น้องเนาะ เป็นตัวเด่นซ้ำเบิ่งเนี่ย ให้ล่างขึ้นบน งวดวันที่16บาทนี้งวดวันที่1กรกฎาคมนี่ห้างบ่มีจักตัวเนาะพี่น้อง ห้างบ่มีจักตัวเห็นบ่ ให้3กับ0บ่มีมาเลย เลขออกเลขล่างออก91เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นให้อัน09เนาะ เลขมันออก91เนาะ บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ หลุด2งวดล่ะ มึงดูปีนี้ ตั้งแต่เพิ่นให้มานี่หลุด2งวดแล้วพี่น้องสุดหลุด2งวดติดต่อกันเลยล่ะ บ่มีเลย คือยัง2นี่เป็นตัวเน้นพร้อมให้ล่างขึ้นบนนะพี่น้องเนาะ ให้ล่างขึ้นบนพี่น้อง บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อบ่เข้า เฉพาะปี68นี่หลุด2งวดละแต่เพิ่นให้มานี่ มาตามมาเบิ่งกันพี่น้อง ต่างแปลกแปลกไปอย่างฝนตก อยู่บ้านก็ตกคือเก่า เลขลับล่างอย่างเดียว พี่น้องเบิ่งตัวเลขก็ได้เสียงมันดังเนี่ย จังสีละหลังคา โลสิง มันดัง 7 7กับ4มักบ่พี่น้องมักบ่ มักตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย7กับ4นี่ เน้น7เด้อพี่น้องเอ้ย เด่นที่7ระวัง4ขี่ไม้นี่แหละพี่น้อง
ยกรถกลับมาเสียลูก ใส่ยกรถ เดี๋ยวหาออกไปกันเอาขึ้นเอาไปกัน พอออกนอกวะฮะ
นะ
ออกนอกวะ
ไปอยู่
เดี๋ยวเอารถออกกัน
ไปอยู่
ระดับขั้นดังออกนะ
เดี๋ยว อันนี้ ได้รอบสองเนาะพี่น้องเนาะที่หาหม่องจอดรถบ่มีหอดหม่องจอดรถแต่ถ้ามันหลายเนาะ ถ้ามันหลายคักหาหม่องจอดรถก็บ่มีบางเนี่ย เดี๋ยวสิไปหาหม่องจอด เป็นที่เป็นทางก่อน หลายคัก โอ้ย โลสิ่งซะมันดังแห้งแป๊กแป๊ก 7 72พี่น้อง72นะพี่น้องเด้อ7กับ4กับมานำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ7กับ4มาด้วยกันได้ เอา72 73นะพี่น้อง อย่าลืมว่า7 4มานำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ7กับ4มาด้วยกันได้
เกณฑ์ให้มันแม่นๆพอเนาะงวดวันที่16นี่
42มักว่าพี่น้อง48นี่มายากยากเนาะพี่น้องเนาะ4884นี่มายากยาก พี่น้องมักก็จัดได้เด้อ เพิ่นก็เน้นนี่ล่ะพี่น้องนี่ ตัวเน้นของเพิ่น แต่ว่าเลข4884นี่มันรู้สึกว่าอยากมายากแน่ เอาก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง พ่อเบิ่งได้ พ่อหูว่าตัวเน้นตัวเด่น เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ เลขวิ่ง ล่างอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ สายวิ่งที่ถือใจสายวิ่งสายแลนผู้บางคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มีตัวเน้นนะ สองตัวก็จริงมีตัวเน้น7กับ4แล้วเพิ่นก็เน้น7พร้อมส่วนตัวเน้นจับคู่ก็คือ72 73นี่ ตัวร่องนี่ก็ติด4เนาะพี่น้องตัวร่องนี่ก็ติด4ก็42 48แต่ว่าเลข48เนี่ยบ่เห็นมาโดนนะเนาะพี่น้องเนาะเอา พี่น้องเฮาก็ไปลองเบิ่งพิจารณาเบิ่ง ค่ามันลอยมาเลข4884เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือล่างนะพี่น้องเด้อแต่ละว่าระวังน้ำแน่ละ4774เนาะพี่น้องเนาะระวังน้ำแน่เอาตามนั้นครับผม เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม